กลับมาแล้วกับแว่นเลนส์สีชาที่ทุกคนตามหานะครับนี่แว่นเลนส์ photochromic นะครับแว่นที่เวลาอยู่ในร่มเป็นเลนส์สีใสแต่เวลาออกแดดเมื่อไหร่นะครับจะเปลี่ยนเป็นเลนส์สีชาแบบนี้ล็อตนี้เนี่ยเขามาเติมของประมาณ 300 ชิ้นนะครับแล้วก็จะบอกว่าล็อตนี้มามีค่าสายตามาตรฐานมาให้ด้วยสายตาสั้นนะสายตายาวจะไม่มีนะครับเป็น-100 -200 -300 -400 นะครับที่เป็นค่าสายตามาตรฐานแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สามารถออกแดดเปลี่ยนเป็นเลนส์สีชาได้นะครับเป็นตัวที่หายากมากๆนะครับใน TikTok เนี่ยแทบจะไม่มีนะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาออกแดดจะเปลี่ยนเป็นเลนส์สีดำม่วงๆกันนะครับเพราะว่าเลนส์สีชามันผลิตยากนะครับเวลาอยู่ในร่มเนี่ยเลนส์จะเป็นสีใสนะครับและเวลามองจอมือถือทำงานกับหน้าจอคอมหน้าจอ iPad เนี่ยมันจะช่วยกรองแสงสีฟ้าได้ด้วยนะเวลาออกแดดตอนที่เลนส์เขาเปลี่ยนสีเนี่ยจะช่วยกันแดดกันแสง UV ได้ถึง 400 นะครับก็คือกันแดดได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับนี้เขาเรียกว่าแผ่น test ค่า UV นะแผ่นตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นสีม่วงๆเห็นไหมแต่ถ้าเลนส์ตัวนี้นะมันกันได้จริงนะครับแผ่นตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นสีขาว get ปะแบบนี้ เห็นไหมอันนี้คือกันแดดได้จริงๆซึ่งมันอาจจะไม่กันแดดได้แบบแรงสูงเหมือนแว่นแบบเลนส์ polarize แต่อย่างน้อยมันกันแดดได้ 400 มันก็สามารถป้องกันพวกเรื่องต้อกระจกนะครับ พวกตาอักเสบพวกตาแห้งได้มากแล้วใส่แล้วนะครับ เป็นทรง Clubmaster ใส่แล้วดูดีดูหล่อนะนี้เป็นเหล็กไทเทเนียมเชื่อมออกมากับขาแว่นนะ แล้วก็ตัวกรอบแว่นตัวเนี้ยเป็นแบบใสหมดเลย ตัวนี้มีทั้งเลนส์สีชาแล้วก็เลนส์สีดำเดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ให้มาพร้อมกล่องแพ็กเกจไม้อย่างดีนะครับ ด้านในเป็นเนื้อสักหลาดพร้อมผ้าเช็ดแว่นในราคา 300 กว่าบาทเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะ แล้วก็ล็อตนี้มาแค่ 300 ชิ้นนะ ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะหายไปแบบประมาณ 40-50 ออเดอร์แล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้เลนส์สีชาไปครองกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหมดแล้วก็ต้องรออีกเดือนหน้าเลยนะครับ รีบกดตะกร้าครับสั่งซื้อได้เลยโจ้